ชราแลนด์นะฮะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กเพื่อรองรับเด็กในยุคปัจจุบันให้สามารถที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีทั้งความรู้มีทั้งทัศนคติที่ดีสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปทำงานร่วมกับผู้สูงอายุให้การดูแลผู้สูงอายุได้ในอนาคต เราเริ่มต้นจากเด็กที่อายุประมาณ ห้าหก ขวบเป็นวัยเริ่มต้นที่เด็กจะเข้าใจเหตุและผลนะการเรียนรู้ต่างๆก็จะมีความลึกซึ้งมากขึ้น
ฐานแรกนะคะเป็นฐาน Insight รู้ลึกรู้จริงรู้ใจคนวัยชรานะคะ ฐานนี้เนี่ยก็จะมีการให้เด็กๆเนี่ยจำลองว่าตนเองอีก หกสิบ ปีเนี่ยตนเองจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆก็จะมีการใส่ ตัวกระสอบทรายที่ข้อเท้าอะค่ะเพื่อถ่วงน้ำหนักขาให้เขาเคลื่อนที่ได้ช้าลงรู้สึกว่ามีอุปสรรคสวมใส่แว่นตาที่มีรูเล็กนิดเดียวค่ะเพื่อให้เขารู้ว่าตาพร่ามัวเนี่ยเป็นยังไงนะคะสวมใส่ถุงมือเพื่อให้เขารู้ว่าการหยิบจับต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายดายเหมือนตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ
การเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมันเป็นวิถีของทุกคนเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะดูแลผู้สูงอายุแต่เขาเรียนรู้ที่ตัวเขาเองจะต้องกลายเป็นผู้สูงอายุด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องรู้ก็คือการเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็การอยู่ร่วมกันเป็นความรู้สำหรับการเตรียมตัวของเขาเองด้วยการที่เขาได้เรียนรู้ และมีความสนุกไปกับกิจกรรมเหล่านี้ เรามั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้ นะจะสามารถที่จะนำไปหล่อหลอมเป็นความทรงจำระยะยาวและไปกำหนดทัศนคติและพฤติกรรมในอนาคตได้
ฐานที่สองคือฐานว้าวไอเดียค่ะ ฐานนี้เนี่ยก็จะมีนวัตกรรมที่เคยประดิษฐ์มาเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ ฐานต่อไปฐานที่สามนะคะ ก่อสร้างสร้างธุรกิจในฝันค่ะ ฐานนี้เนี่ยเด็กๆจะได้ระดมความคิดค่ะ ช่วยกันประดิษฐ์สิ่งของนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่เราต้องการช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ฐานสุดท้ายฐานที่สี่นะคะ เป็นฐานเรื่องของการต่อยอดการขายค่ะ เด็กๆก็จะนำสินค้าที่ตนเองขายอะค่ะนำเสนอการขายผ่านการพูดนะคะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายฟังค่ะ อันนี้คือรองเท้าวิเศษนะคะ คุณปู่ ทีนี้เนี่ยคุณสมบัติอะค่ะ มันพิเศษยังไงเดี๋ยวบอกคุณปู่หน่อยเร็ว คุณปู่จะได้ซื้อสินค้าของเรา
ใส่แล้วมันจะเมื่อยไหม มันจะยังไง โอเค ซื้อครับ
เทคโนโลยี ในโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็ว นะวันนี้เราก็อาจจะมองเห็นผู้สูงอายุ แบบที่เราเห็นอยู่ดังนั้นให้เขารู้เป็น อย่างละเอียดเป็นเรื่องๆไปมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าไปสร้างสมองส่วนความคิดสร้างสรรค์ นะของเขาไว้ส่วนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นสมองส่วนหน้าเขาเพราะฉะนั้นการสร้างแนวคิดของการ เป็นผู้คิดนะฮะ อาจจะสำคัญกว่าเนื้อหาที่จะใส่ลงไปแล้วก็ ให้ไปท่องจำนะฮะก็เลยมีฐานนวัตกรรมในอนาคตเนี่ย คุณจะใช้ในการดูแลก็ได้นะฮะเขาสามารถนำไปใช้ในการ ทำงานร่วมกับผู้สูงอายุในอนาคตได้นะ การเรียนรู้เพียงครั้งเดียวเนี่ยย่อมไม่ใช่สิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะฮะการ มีกิจกรรมที่ซ้ำหลากหลายนะฮะใน วงจรการเรียนรู้ของเขาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ว่าส่วนที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ผู้ปกครองพ่อแม่หรือว่าคุณครูหรือผู้นำชุมชนรวมทั้ง สิ่งที่เราพยายามจะถ่ายทอดออกไปนะจากห้องห้องหนึ่งกระจายออกไปเพื่อให้ชุมชนต่างๆไปหรือโรงเรียนต่างๆไปทำต่ออันนั้นเป็นความสำคัญนะที่จะทำให้เด็กได้ เกิดการเรียนรู้ซ้ำๆนะฮะด้วยวิธีการ ที่สามารถที่จะเอาความรู้บวกอารมณ์ที่สนุกสนานเนี่ยฝังลงไปเป็นความทรงจำระยะยาวได้ ปัญหาของสังคมสูงวัยในอนาคตภาระที่ต้องแบกรับของคนหนุ่มสาวโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยทัศนคติอันเนี้ย อาจจะไม่ถูกต้องทีเดียวทัศนคติที่ถูกต้องก็คือการที่เราต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็เกิดการทำงานร่วมกันแล้วมองเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุในสิ่งที่เขาทำได้เราจะเห็นคุณค่าของคลังสมองหรือคลังปัญญาของผู้สูงอายุถ้าเราจัดสิ่งเหล่านี้ให้สมดุลกันเนาะแล้วก็มองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยเขาไม่ใช่ภาระนะแต่ว่า เขาคือพลังใน หลายๆมิติที่คนหนุ่มสาวก็ขาดหายไป